ถ่ายคลิป
ไม่ไหวว่ะ
โอ้ยคิดถึงเลยหล่อจัด
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่โคโคราชครับพี่
เอาดี
ใช่อยู่โคราช
อำเภออะไรอำเภออะไรอำเภออะไร
อำเภออำเภอเมือง ตำบลตำบลแล้วตำบล
บ้านใหม่
ตำตำบลบ้านใหม่
มันอยู่บ้านใหม่แล้วเนี่ย
ครับอยู่บ้านใหม่ครับตอนนี้
โอ้ยเหี้ยคิดชอบ มันชอบมึงว่ะ
ผมก็ชอบพี่
รอนานด้วย
เมื่อกี้ว่าพี่โทรหาผมเนี่ยโอ้โหพี่ผมครับ
เอาดีเนี่ยกูจะล่อหน้ามึงแน่
นัดมาเลยพี่นัดมาเลย
เอฟ ซี ว่ะ
เอ้ยผมผมมา เอฟ ซี พี่
จริงเหรอ
ใช่
นี่นี่นี่เอานี่นี่ล่อล่อหน้าด้วยโชว์หน่อยดิ
แหวไอ้สัตว์ รอหน้าด้วยเฮีย เย็ดย่อลุงจอว่ะ ขอโทษครับขอโทษครับ
ชอบ
ขอบคุณครับพี่
โอเค
ครับ
เจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสว่างเจอกันนะน้องชาย
ครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเสมอสวัสดีครับ
อาลุงจอ
สุดยอด
สวัสดีครับ